สวยห้าร้อยสวยๆครับ มาอีกสองพันสามโอ้โห มาแล้วฮะหกร้อยสี่สิบแปด มาแล้วฮะจังหวะนี้คือมาแล้วฮะ คุ้มกับที่เราซื้อแล้วนะครับผม คุ้มกับที่เราซื้อแล้วนะครับเว็บที่ผมเล่นอยู่เป็นเว็บตรงนะครับแตกง่ายนะฮะ อยู่ค่าย พี จี นะเกมที่ผมเล่นอยู่ฟรีในฟรีต่อหรือเปล่า ฟรีในฟรี คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงอาจมีเนื้อหาและคำพูดที่ไม่เหมาะสมเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ อ่ะ วันนี้มาอยู่กับเกมสาวถ้ำเลยนะครับอ่ะจัดไปทุนแปดร้อยบาทนะฮะวันนี้เบ็ดสิบบาทจัดไปซื้อเลยแล้วกันนะฮะ เออซื้อเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะครับซื้อสาวถ้ำนะครับห้าร้อยบาทเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาแล้วฮะสองบาทเริ่มแรกมา มาเจ็ดสิบสองโอ้โหแตกสวยอยู่นะฮะ ถือว่าแตกสวยอยู่นะฮะสองตาแรก ฮึบมาอีกร้อยสามสิบแปดบาทเออ มาเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเค็มหรือจะดีนะฮะเออจะเกลือหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับผม มาแล้วฮะสี่สิบแปดสวยๆครับจังหวะนี้ มาอีกสามสิบครับมา ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบสองแล้วนะครับเหลืออีกห้ารอบนะฮะ เหลืออีกห้ารอบนะครับ มาแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันปึ๊บ ยังนะครับเหลือสองรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้ายมาแล้วยังมาแล้วครับโอ้โหพันเจ็ดสวยครับ สวยครับพันเจ็ดแบบนี้สวยครับ ซื้อห้าร้อยกว่าบาทนะฮะดูกำไรนะฮะ ซื้อห้าร้อยดูกำไรนะฮะผมเหลืออีกหนึ่งรอบเท่านั้น โอเคนะครับดูกำไรนะฮะดูมันแตกมา เบ็ดเสร็จนะครับ สองพัน โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับขออนุญาตปรับเบ็ดสี่สิบเลยแล้วกันแล้วซื้อต่อเลยนะฮะแล้วซื้อต่อเลยวันนี้เราจะมาซื้อให้ดูนะครับสำหรับสาวถ้ำนะ วันนี้เราจะมาซื้ออย่างเดียวเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะมาซื้ออย่างเดียวเลยนะฮะ มา มา ไหลปุยมาอีกเก้าสิบหกบาทสวยๆครับ มาอีกสี่สิบแปดเออ ฮึบ มาอีกห้าร้อยเจ็ดสิบหกครับโอเค มาอีกพันเก้าโอ้โหได้กำไรแล้วนะฮะ จังหวะนี้คือเราได้กำไรแล้วนะครับผม เออจังหวะนี้คือเราได้กำไรแล้วนะครับผม สวยๆครับสวยๆนะฮะ สวยๆนะครับมา มาหรือเปล่า ฮึบเออร้อยสี่สิบสี่ สวยๆ ฮึบ ไม้เจ็ดแปดสี่ครับไม้เจ็ดแปดสี่ฮะ จังหวะนี้ไม้เจ็ดแปดสี่ครับสวยๆครับ มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ มาอีกร้อยสี่สิบสี่ครับจังหวะนี้ฮะ มาแล้วนะฮะโอ้โห ทองเข้าครับแบบนี้ทองเข้าฮะสามพันแปดฮะ เออขออนุญาตปรับเบ็ดเพิ่มเลยแล้วกันนะฮะ เออซื้อต่อครับวันนี้เราจะมาซื้อให้ดูอย่างเดียวนะครับผมบอกแล้วว่าวันนี้เราจะมาซื้อให้ดูอย่างเดียวนะฮะ เออดูครับมา แบบนี้เข้ามาปุ๊บเรียบร้อยครับสี่สิบแปดฮะ มาอีกสี่สิบแปดครับสวยๆ เออห้าร้อยสี่ มาอีกสองร้อยแปดสิบแปดครับสวยๆครับมา มากันเรื่อยๆนะครับสาวถ้ำเกมที่ผมเล่นอยู่นะครับไม่แนะนำที่ให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเล่นนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะโอ้โหได้ฟรีในฟรีครับมา ได้ฟรีในฟรีครับสิบหกรอบ สิบหกรอบ มาดิเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันเจ็ดร้อยแปดสิบครับ เจ็ดร้อยแปดสิบครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ มาอีกสองร้อยสิบหกเออสวยสวย สวยสวย สวยสวยห้าร้อยสวยสวยครับ มาอีกสองพันสามโอ้โห มาแล้วฮะหกร้อยสี่สิบแปด มาแล้วฮะจังหวะนี้คือมาแล้วฮะ คุ้มกับที่เราซื้อแล้วนะครับผม คุ้มกับที่เราซื้อแล้วนะครับเว็บที่ผมเล่นอยู่เป็นเว็บตรงนะครับแตกง่ายนะฮะ อยู่ค่าย พี จี นะเกมที่ผมเล่นอยู่ฟรีในฟรีต่อหรือเปล่า ฟรีในฟรีต่อหรือเปล่าไม่มานะครับเหลืออีกสิบเอ็ดรอบ ทองมาดิแบบนี้ทองมา ห้าพันสอง โอ้โห ห้าพันสอง นะครับทองมา สุดจัดประหลัดบอกนะครับเหลืออีกสิบรอบเท่านั้น เหลืออีกสิบรอบเท่านั้นนะฮะ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดสับตะไคร้ด้วยนะครับผมเออฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ฝากกดติดตามช่องทางของน้องแมวด้วยนะครับผม เออมาแล้วครับมาอีกเก้าร้อยสามสิบหกนะฮะ ใครชอบก็มาตามกันได้นะครับใครชอบก็มาตามกันได้นะครับใครอยากเล่นอยากสมัครจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม เออใครอยากเล่นอยากสมัครจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ เออฝากกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เออเป็นยังไงครับทุนแปดร้อยบาทนะครับได้มา หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับเออฝากกดหัวใจไว้ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ลาไปก่อนเลยละกันนะครับสวัสดีด้วยนะครับผม